มาแล้วนะคะของส่งจากเมืองไทย กล่องบักง่ายนังจะท่านผู้ชมมาเบิ่งแกะกล่องน้ำกันแต่ว่าจะมีอีหยังแหน่เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปทั้งหลายสวัสดีจ้าเบิ่งหาแน่ยายาได้กล่องบักใหญ่มึงมาเนาะจ้ะท่านผู้ชม ส่งตรงจาก เมืองไทยแล้วแต่ท่านผู้ชม กล่องบักใหญ่หนึ่งจากมือเนาะหอด ประมาณเจ็ดมือแม่แต่ท่านผู้ชม ส่งด่วนส่งตรง เลย ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งมาชม มาจากมาเบิ่งน้ำกันว่าสิได้อิหยังมาแหน่คือสั่งคือกล่องใหญ่คักแน่แท้ อืม อุ๊บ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  เกือบใส่หัวเจ้าของเนาะมีด มีดแจ๊จ้ะบ่สั่นบ่ได้ ผ่าตรงนี้เลย มาแล้วมาแล้วใครเนี่ยเนี่ย สมาชิกของบ้านมาแล้ว สวัสดีคนสวย ลูกสาวมาแล้ว มาจากเมืองไทยมาจากโรงเรียน อืม มาจะมาเบิ่งน้ำกันทุกคน ปัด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  กงไงกงนั่นมากระดอกกระเดือ เฮ้ยซ้ำกับน้ำกับ ขนมจีนแห้งน้ำตัวนี้มานี่ มีหอดสีใส่ เต็มหน่อยน่าดูเลยท่านผู้ชมอืม ใส่อยู่ในสีธรรมชาติมาสองอัน หาห่อ หาห่อ แต่จริงๆแล้วยายาจะชอบ สีธรรมชาติมากกว่านะทุกคน อืมสนใจ สั่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอ๋อสิได้สั่งมาอยู่สนิ นี่ยัง ข้อหมวกคุมอาบน้ำ อ๋อมีอีกห่อนึงอยู่ตัวนี้ หกห่อตัวนี้ หกห่อหกห่อ เฮ้ย กระเพาะปลาเด้อแต่ท่านผู้ชมกระเพาะปลา อู้ได้ห่อบักไงมากเลย กระเพาะปลา แซ่บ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  นี่เป็นอย่างนี้ โอ้ขี้เหล็กแห้ง ขี้เหล็กแห้งจ้ะท่านผู้ชมขี้เหล็กแห้ง แป้งเย็น แป้งเย็นมาสองอัน เพราะว่าหนาร้อนแล้ว เนี่ยอยากอยากใส่แป้งเย็นหอมดีไม่ต้องใส่น้ำหอมยากจะหอม อืม เห็ดหอม นี่อย่างมาอีกเนี่ยเนาะ เห็ดหอมสองถุงแล้วตัวนี้ ใส่กระเพาะปลาเนาะจ้ะ มีอะไรมั่งอีกอืม โอ้ที่แน่ๆที่เด้อท่านผู้ชม โอ้ไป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  ถุงหมดไงนั่นจ้ะ อันนี้ ถุงยังวะที่ชานะคะชา ชา เพราะว่าย่าเป็นท้องผูกท้องนั้นกินชาแม่จ้ะกินจนว่าท้อง ติดนั่นแหละ ย่าเลยถุงมาจ้ะ ตัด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 ใบมะกรูดแห้งโรยใส่มาเลยจ้ะ อืมหอมขนาดเลย ใบมะกรูดเอาใส่โรยมาเลยจ้ะท่านผู้ชมไม่ต้องตากแห้ง มันจะเฮ็ดให้กล่องเฮาหอม ป๊าด ได้ถุง หิว เก็บใส่ แล้วก็มีอย่างอีกเนาะเนี่ย ยังมีอีกเด้อยังมีอีกเด้อ อันนั้นเด้อจ้ะท่านผู้ชมนี่ ผงปรุงรส อันเห็ดหอมเด้อจ้ะ รสเห็ด หมักพริกแห้ง โอ้ ได้ใน ผักมาให้น้ำตัวนี้ ในถั่วในหอมป้อม ในหมักมะละขี้นก แล้วก็มะเขือในมะเขือเหลือง พอดีเลยหนาร้อนได้ปลูกจ้ะท่านผู้ชม ก็มีอย่างมานี่ เสื่องมาดีเนาะ ผู้เฮ็ดก็ได้ <laughs> อืม ได้พริกมานำ ค่าส่งหลายกว่าค่าของเด้อจ้ะท่านผู้ชมเลย บ่แม่นถูกๆเด้ค่าส่งก็ได้ ผงชูรสห่อหนึ่ง ห่อบักใหญ่หนึ่ง ห่อละกิโลผงชูรสห่อนี้กิโลหนึ่ง แล้วก็ในนี่ยังมีอีกอยู่เด้เขาแอบอิหยังไว้ในนี่วะ เฮ็ดให้ดีดีตัว ได้เอาผง <laughs> ปรุงรส ได้ผงปรุงรสติดไว้เด้อจ้ะท่านผู้ชม แต่ที่จริงข้างในมีใส่เด้อจ้ะยัดใส่มา แกะเบิ่งจักถุงก่อนเนาะจ้ะท่านผู้ชม สามถุงมันมีเขายัดใส่มาจ้ะ มีอะไรมามั่ง โอ้ใส่หอดกันกระแทก แล้วนี่มีในอย่างน้อย ได้ในกัญชามานำมือจะได้ปลูกกัญชาดีใจตรงนี้แหละ อันนี้ในอันนั้น อันนี้ในอัน อะไรนะ ในเมล็ดยี่หร่าเห็นไหมท่านผู้ชมเมล็ดยี่หร่า อันบ่ได้ซื้อเด้อยู่บ้านน่ะพี่พี่สาวปลูกไว้เขาเจ้าก็เก็บรูดรูดใส่มาให้ ให้มามาปลูกใบยี่หร่า เอาไว้มาผัดใส่ผัดเผ็ดผัดหยังกินแซ่บ พี่สาวว่าเอาในกัญชาให้นำว่าซั่นว่ามีกันในกัญชามานำเด้อ จักสิเชื่องอยู่หอห่อใดเด้อจ้ะ จะได้ปลูกกัญชาดีใจจังเลย ปลูกใส่กระถางตั้งไว้หน้าในบ้านแก่ท่านผู้ชมสวีเดนนะปลูก ปลูกหลายบ่ได้เด้อสวีเดนนะบ่ได้เป็นทางการอยู่จากกัญชานะ แต่จะปลูกไว้ในบ้าน แต่ว่าอันนี้อันนี้อันนี้มีอะไรนะเนี่ยกล่องอะไรเนี่ย ดูก่อนดูก่อนว่ามีอะไร อยากรู้อยากเห็นเนาะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันจ้า อืม ติดเทปขนาดเลยอ่ะ แกะยากเด้ อันนี้ก็ยัดใส่อยู่เด้อแต่ท่านผู้ชมยัดใส่ยัดใส่เบิดนี่ อันนี้อะไร โอ้ปลาร้า ปลาร้าสับนะคะ ปลาร้าสับรสแมงดาเด้อจ้ะท่านผู้ชม หอมหอมแมงดา ร้อยบาทบ้านเฮาจะขวดนี่กระป๋องร้อยบาท มีอีกมีอีกมาดูกัน ว่าจะยีเมนไส้อะไร ในนี้มันสิมีไส้อีหยังอยู่ในนี้ เราสองคน จำใจ จึงจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงหนีเรื่องเมืองยง ไม่อยากพบเห็น ให้เขาทั้งสองครองรักสุขสันต์ลมเย็นเจ้าผู้แพ้แก่รักเหลือเด่น ขอเป็นผู้ตัดสินใจ รถไฟ เทียบสานสารบางซื่อ หัวอกเราเรือเหมือนคนสักเซ เล่ร่อนเรื่อยไป ให้เขาทั้งสอง ครองรักสุขสันต์ เจ้าผู้แพ้แก่รักเหลือเด่น ขอเป็นผู้ตัดสินใจ ร้องบ่จบแล้วแต่ท่านผู้ชมร้องเพลง ใจ จึงจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงหนีเรื่องยัง ไม่อยากพบเห็น ปลาร้าอีกกระปุกหนึ่ง อันนี้ยังมีอีกนะมันอะไรนี่ในนี้จะดู สนใจนำกันบ่แต่ท่านผู้ชมสนใจนำกันบ่สนใจมาเบิ่งมาเบิ่งว่ามันมีอีหยังแน่ มาเบิ่งนำกันมาเบิ่งนำกัน ป่านนี้เขานั้น คงเข้าเรือนหอสมใจ แต่ตัวเราต้องยืนร้องไห้ ช้ำใจที่สถานี อืม ได้จะห่อนอน ได้หลายห่อคัก อ้าวแล้วอันนั้นน่ะไม่สั่งไม่ให้มาเหรอ ยังมีอยู่นะสองของที่ เอาไปซ่อนไว้ไหนเนาะนี่ อ๋อยังมีซ่อนอยู่ตรงนี้อีกเออเนาะ ยังมีอีกอยู่ตัวนี่ท่านผู้ชมเพีย ของอ่ะ ยังมีอีกอยู่ยังมีอีกอยู่ เจ้าจึง ชีวิตใหม่ ใครเนาะใครที่จะปราณี สาวนาใจซื่อ แต่หัวใจดวงนี้เป็นพี่ โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักไม่มีอย่าได้เป็นฝัน ไหลรินมาเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไป เขาทำเราได้เป็นความฝัน อันนี้ รักที่เคยเจอกันเจ็บพอแล้วต้องจำไว้มั่น ช้ำใจอยู่ที่สถานี โอ้บีงัวบีงัว ใส่ลาบใส่ก้อยจ้ะท่านผู้ชมอืม และมีอีก ยัดใส่อหย่างมาแน่นอนนี่เพียท่านผู้ชม เต็มอยู่ยังมีอีกอยู่ยังมีอีกอยู่มีหยังเนาะ เบิ่งก่อนมีอหย่างมา ช้ำใจ จึงจากกันได้ไหม ให้เจ้าให้พี่นี้ยังยังใจ ทุกคน ที่เขาต้องสอง ยังรักที่แท้ ยัง เราพูดแพ้แก่รัก วันนี้ ฉันที่บ้านมาแล้ว ก็คือมุ่งชีวิตใหม่ ใครเนาะใคร แต่ใจนี้ ใจสู้ แต่หัวใจ ตรงนี้อุ้ยจะแม่นห่อคักห่อแน่ ห่อดีกระดอกกระเดือ ซ้ำนี่ก็พอแล้วนะบ่ต้องห่อหยังมากมายกระดอก ห่อแต่ท่านผู้ชมจะแม่นห่อดีหลายแกะยาก แกะยากอยู่เด้จากคันห่อดีหลายก็ได้ สงสัยน้ำปลาร้า เพราะมันเป็นขวด น้ำปลาร้าจริงๆได้น้ำปลาร้ามาใส่ส้ม น้ำปลาร้าต้มสุก ได้น้ำปลาร้าจ้ะท่านผู้ชม อันนี้อีกก็สิน้ำปลาร้าแต่อันนี้อีกอีกอันหนึ่ง แต่อันนี้อีกยัดใส่อีกอันหนึ่งโอ๊ยซ้ำนี่ซะก่อนเนาะจ้ะท่านผู้ชม มันมีอีกอยู่แกคนเดียวอีกคนเด้อป่ะนี้